ตั้งแต่รู้ว่าแกท้องอ่ะ บอสก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะเว้ย สงสัยอยากจะทิปแกออกจากบริษัทได้แน่เลย
แกยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอ นี่แกแค่ท้องก็ทำให้สมองแกมีปัญหาเลยเหรอ
ผมน่ะเหรอ ก็เป็นผัวของคนที่คุณชี้หน้าด่าอยู่นี่ไง
ทราย นี่แกทำงานอะไรของแกเนี่ย งานโคตรช่วยเลย พรุ่งนี้ต้องส่งงานให้ลูกค้าอยู่แล้วนะ ถ้าวันนี้แกทำไม่เสร็จนะ แกไม่ต้องกลับบ้าน
ค่ะค่ะ เดี๋ยวหนูจะรีบเคลียร์ให้นะคะ
ตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้เข้าใจไหม
โอเคค่ะ
แกไปทำอะไรให้บอสไม่ถูกใจหรือเปล่า
ก็ไม่นะ คงเป็นเพราะงานฉันมันช่วยจริงๆแหละ
ก็เมื่อก่อนอะบอสไม่ได้เป็นแบบนี้นี่ ตั้งแต่รู้ว่าแกท้องอะ บอสก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะเว้ย สงสัยอยากจะทิปแกออกจากบริษัทได้แน่เลย
ท้องแล้วทำไมอ่ะ มันก็ไม่ได้กระทบอะไรกับงานที่ฉันทำส่งนี่
เจ้าของบริษัทเล็กๆแบบนี้ส่วนมากก็จะเห็นแก่ตัวกันทั้งนั้นแหละ เพื่อจะประหยัดเงินไง แกลองนึกดูนะ ว่าถ้าแกคลอดเมื่อไหร่ แกต้องหายไป3 เดือน ตามที่กฎหมายคุ้มครอง แล้วถึงตอนนั้นน่ะ ปัญหามันก็จะเกิดขึ้น เพราะบอสอะต้องหาคนมาแทนที่แก ในช่วงที่แกไม่อยู่ไง เพราะเหตุนี้ไง บอสเลยทำไม่ดีใส่แก เพื่อที่จะกดดันให้แกลาออกเอง เฮ้ย ถ้าช่วงนี้งานมันหาง่าย คงไม่มีใครทนอยู่หรอก
อ้าวทราย ทำไมวันนี้กลับมาดึกจังอะ
อ๋อ พอดีลูกค้าไม่พอใจงานที่เสนอไปน่ะ เลยแก้นานหน่อย
ทราย ต่อไปก่อนเลิกงานอะ คุณบอกผมล่วงหน้าสักครึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวผมไปรับคุณเอง รีบไปล้างมือแล้วมากินข้าวกัน ผมเตรียมอาหารไว้เพียบเลย
โอเค
ทราย นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ ทำไมดูน่าเครียดจัง
ไม่ได้เป็นไร แค่เหนื่อยนิดหน่อย
งั้นเดี๋ยวถ้ากินข้าวเสร็จอ่ะคุณก็รีบไปอาบน้ำแล้วไปพักผ่อนนะ
โอเค เอก ถ้าวันหนึ่งฉันตกงานขึ้นมาจริงๆอ่ะ ฉันควรทำไงดี
ทำไมถามแปลกๆอะฮะ ไม่ต้องคิดมากนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเลี้ยงดูคุณเอง
นี่คุณจะหัวเราะทำไม ฉันกำลังจริงจังอยู่ คุณมันก็แค่หนุ่มโรงงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง จะเลี้ยงดูฉันไหวหรอ
เกิดอะไรขึ้นอะทราย ใครทำอะไรคุณอะ
เปล่า ฉันแค่ถามเฉยๆน่ะ
ไม่ต้องคิดมากนะ ทุกปัญหาเนี่ยมีทางออกเสมอ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ผมจะดูแลคุณและลูกให้ดีที่สุด ไปล้างมือแล้วมากินข้าวกัน
ค่ะ
เฮ้ยเอกเงินเดือนก็จะออกแล้วพวกเราไปนั่งดื่มกันสักหน่อยไหม
กูว่าไม่ดีว่ะ ช่วงนี้กูต้องใช้เงินอะ
โหเพื่อนนี่เราไม่ได้ไปปาร์ตี้ด้วยกันนานแล้วนะเว้ย ไปเถอะ
ไว้มีโอกาสอะกูไปแน่นอนเพื่อน เดี๋ยวกูขอโทรหาเมียก่อนนะ
เอองั้นกูไปละ
โอเคเพื่อน
บริการจากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call back service.
ทำไมโทรไม่ติดอ่ะ
บริการจากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call.
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
บอสคะ ไม่ทราบว่าบอสเรียกหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ทราย นี่แกแกล้งทำงานให้มีปัญหาใช่ไหม ถ้าลูกค้าไม่ให้เกียรติฉันแล้วก็ เขาหนีไปบริษัทอื่นแล้ว
ไม่ใช่นะคะบอส หนูก็ทำตามคำสั่งของบอสทุกอย่างแล้วนะคะ แก้ไขทุกจุดแล้วด้วย
แกยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอ นี่แกแค่ท้องก็ทำให้สมองแกมีปัญหาเลยเหรอ
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูจะแก้ไขให้ ครั้งต่อไปหนูจะไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังอีกแล้วค่ะ
ฉันจะให้โอกาสแกอีกแค่ครั้งเดียว ถ้าแกยังทำให้ลูกค้าโมโหอีกแล้วก็ รีบไสหัวออกไปจากที่นี่ซะ
ใส่หัวอะไรกัน
ที่แกเป็นใครเข้ามาห้องฉันได้ยังไง
ผมน่ะเหรอ ก็เป็นผัวของคนที่คุณชี้หน้าด่าอยู่นี่ไง
เอกนี่คุณมาทำไม คุณกลับไปก่อน
ผมก็มาช่วยคุณไง ไม่ต้องกลัวนะ บ้านเมืองมีคือมีแปร ทุกอย่างเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด คนอย่างคุณเนี่ยผมเจอมาเยอะละ เวลาที่พนักงานต้องหายไปนานๆโดยที่ได้เงินเดือน คุณไม่เคยยอม แถมยังคิดเรื่องชั่วๆไล่พนักงานพวกนี้ออกไปด้วยซ้ำคุณอย่าคิดนะว่าคุณสามารถไล่พนักงานออกไปได้อย่างเดียวเพราะพนักงานก็มีสิทธิ์ฟ้องคุณได้เหมือนกัน คุณทำเรื่องชั่วๆพวกนี้แล้วพนักงานคนไหนเขาจะกล้าทุ่มทั้งชีวิตให้กับบริษัทคุณ
นี่แก ฉันน่ะเป็นบอสของมันนะ ด่านิดด่าหน่อยจะเป็นอะไรไป ก็เมียแกทำผิดเอง
คุณมาขึ้นเสียงใส่ผมเพราะผมไม่ใช่พนักงานของคุณ
ฉันจะเรียกรปภ.ลากแกออกไป
ไปเรียกเลย ทราย ไม่ต้องกลัวนะ บริษัทนี้ไม่เหมาะสมที่จะทำต่อไป เรากลับบ้านกันเถอะ แล้วเดี๋ยวเราไปฟ้องมันกัน
เชิญ อยากจะไปฟ้องก็เชิญเลย อยากจะไปฟ้องก็เชิญเลย
ผมฟ้องแน่ เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่นอน เตรียมตัวปิดบริษัทได้เลย
เดี๋ยวก่อน เรื่องแค่นี้เราคุยกันได้นี่
ผมไม่อยากคุยกับคนอย่างคุณ คนอย่างคุณน่ะต้องถูกฟ้องให้ถึงที่สุด
ฉันขอโทษ ฉันขอร้องล่ะ อย่าฟ้องฉันเลยนะ
ทำไมตอนทำไม่คิด ที่เขาจะไปฟ้องมาขอร้องอ้อนวอน
คุณอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ไปเลย บอสเขาก็รู้สึกผิดและขอโทษเราแล้วด้วย
แต่มันทำร้ายคุณนะ
เธอน่า
ได้ ผมไม่ฟ้องก็ได้ แต่ถ้าคุณยังมีพฤติกรรมแย่ๆแบบนี้กับเมียผมอีกแล้วก็ ผมไม่ให้อภัยคุณแน่ ส่วนวันนี้ผมจะพาเมียผมกลับบ้าน
โอเค โอเค วันนี้ฉันให้พัก1 วันนะ จะไม่หักเงิน ตามสบายเลยจ้ะ ตามสบายเลยนะ
มาทรายกลับบ้าน
คุณทำแบบนี้ไม่ดีมั้ง
ทราย นี่คุณจะไปสนใจมันทำไม ผมว่านะ คุณลาออกจากบริษัทนี้เถอะ อยู่ไปก็ไม่เจริญหรอก เดี๋ยวมันก็เจ๊ง
จะไปแช่งเขาแบบนี้ทำไม
ทราย เราสองคนออกมาสู้กันสักตั้งไหม ออกมาทำธุรกิจ ออกมาสร้างอนาคตด้วยกัน
จะดีเหรอ
คุณเชื่อใจผมไหม ไปกลับบ้านกัน